สวัสดีครับ ร้านวัชระอะไหล่ยนต์นครปฐมนะครับ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับสำหรับรถวีโก้รถตู้ไอโม่งรถฟอร์จูเนอร์เครื่อง 1KD 2KD ที่ใช้ไปแล้วฝาครอบวาล์วแตกน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับ ตอนนี้เรามีฝาครอบวาล์วตัวใหม่นำเสนอนะครับ เป็นฝาครอบวาล์วอลูมิเนียมนะครับ ใช้ได้ยืนยาวเป็นอลูมิเนียมครับ ไม่แตกนะครับ ฝาครอบวาล์วเนี่ยครับ เราก็จะมีลูกยางต้นหัวฉีดให้ 4 ตัวนะครับ นี่ครับ ภายใน ราคาฝาละ 2,800 บาทส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางเพิ่ม 200 บาทเป็น 3,000 บาทนะครับสำหรับรถวีโก้รถตู้ไอโม่ง รถ Fortuner เครื่อง 1KD 2KD นะครับ ราคา 2,800 บาทส่งฟรี ถ้าเก็บเงินปลายทางเพิ่ม 200 บาทเป็น 3,000 บาทนะครับ รับประกัน 1 ปีเต็ม ท่านใดสนใจทักมาได้อะไรมาได้สนใจ หรือร้านค้าท่านใดจะเป็นตัวแทน เราก็มีราคาส่งให้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดี